ครับทำไมนะครับย่าสุภาพคือได้บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นเด็กผิดปกตินะครับ นี่คือคำเว้าของย่าสุภาพนะครับ ที่บอกว่า ผิดปกติหยังครับ บ่คือเด็กน้อยธรรมดา เป็นหยังครับจังบ่คือเด็กน้อยธรรมดา เพราะว่า เวลาขึ้นบนเวทียามใด มันคักกว่าเป็นศิลปิน ที่ฝึกฝนการร้องการล่ำมาตั้งโดน เหมือนมีองค์มาลง ในตัวน้อง แต่เวลาลงมาจากบนเวที เหมือนเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา ที่ต้องบอกต้องสอนถึงสิเฮ็ดตาม นี่ก็คือเรื่องแปลกนะครับที่ เว้าแล้วเว้าอีกก็บ่จบจักเทื่อดอกครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์ ของวงการหมอลำนะครับ ที่สามารถ สะกดคนดูคนฟังนะครับ ให้จดจ้องอยู่กับน้องเพียงผู้เดียวนะครับตอนขณะขึ้นเวทีนั้น เรื่องนี้นะครับมันก็มีคนคอมเมนต์มาหลายอีหลีนะครับ ผมสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ จังคนนี้นะครับเพิ่นก็บอกว่า ผมบ่เคยติดตามหมอลำคณะไหนเลย แต่มาติดตามคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เคยฟังลูกทุ่ง หรือเพลงอะไรก็ตามที่เคยฟังมา แต่มาฟังเสียงน้องตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งมาสมัครหลังเวที กับแม่ แล้วบอสโจให้ขึ้นร้องเพลงเลย พอขึ้นต้นแสงตะเวนจ้า พอผมได้ฟังแล้ว เหมือนมีมนต์มาสะกด ให้ติดตามฟังเพลงน้องอุ๋งอิ๋ง ฟังที่ไรน้ำตาไหลทุกครั้ง พอมาได้ฟังเพลง หอบฝันมาหลังฮ้าน ยิ่งฟังยิ่งน้ำตาไหลทุกครั้ง แถมผมได้โชคจากน้องอุ๋งอิ๋งลอตเตอรี่แปดศูนย์สองใบ เกิดมาอายุห้าสิบสี่บ่เคยถือลอตเตอรี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว พอมาดูน้องร้องเพลง แล้วไปเสี่ยงโชคกลับถูกเฉยเลยครับ นักร้องที่ฟังมาผมไม่เคยติดตามเลย จะติดตามชมต่อไปครับบอส เห็นมาแสดงอยู่วัดบางปิ้งแล้วคืนนั้น ผมบ่มีโอกาสเข้าไปใกล้ครับเพราะว่า บ่มีหม่องยืน จากอีกคอมเมนต์นะครับความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนตัวผมว่าน้องคือแม่ฮันนี่กับศาสตร์มาเกิด มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันมาก เอฟ ซี มีแต่รุ่นห้าสิบบวก ซึ่งรุ่นราวคราวเดียวกันกับแม่ฮันนี่ ถ้ายังมีชีวิตอยู่พ่อนางอยู่บนเวที มันเหมือนมีอีกร่างลงมาในตัวน้อง มันแปลกมากสำหรับผม เพราะเพิ่งเคยเห็นก็มีน้องนี่แหละ แล้วก็คนแรกที่บุคลิกบนเวทีกับหลังเวทีมันคนละคนกันเลย อยู่บนเวทีสง่าออร่ามากเหมือนผู้ใหญ่ หลังเวทีก็เล่นตามประสาเด็ก เสียงน้องไม่ได้ไพเราะมาก แต่ฟังแล้วรู้สึกคล้อยตามอยากฟังอีก ฟังได้ตลอดบ่เบื่อ คือตอนนี้ติดมากตั้งแต่น้องมาเกือบหนึ่งเดือน นอนตีสองตีสามทุกมื้อ พอเห็นคลิปแล้วรู้สึกต้องดู เลื่อนผ่านบ่ได้ บ่เคยติดตามไผขนาดนี้ ครับสำหรับอีกคอมเมนต์นะครับ เป็นคนที่มีอีหยังหลาย อย่างกว่าที่คิด อยากรู้จักและอยากติดตาม ถ้าเปรียบเทียบใส่เด็กสิบหกทั่วไป คือเด็กในสมัยนี้ หาได้ยากอยู่ครับ มีพรสวรรค์ยังบ่พอ พรแสวงของน้องแบบมาเต็มๆ จากที่ได้ติดตามน้องครับในช่องบอโจ ตั้งแต่น้องย่างเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในความคิดของผมน้องเป็นคนมีศรัทธาในความฝัน และกระบวกกับพรแสวงที่อยากสิเฮ็ด และตอนนี้นะครับโอกาสนั้นก็มาอยู่ข้างหน้าของน้องแล้ว ก็ขอให้น้องตั้งใจทำและประสบความสำเร็จในความฝันของน้องให้เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสอนของผู้มีพระคุณ กตัญญูต่อพ่อแม่ เอฟ ซี พร้อมสนับสนุน ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งตั้งใจทำให้เต็มที่ บอโจบอต้องเป็นห่วงเรื่องผู้บ่าวเด้อ เพราะในชีวิตน้อง บ่มีไผอยู่นำน้องได้ มีคนเดียวแล้วก็มีคนเดียวที่น้องเชื่อฟังมากที่สุด ก็คือบอสนั่นแหละ ที่น้องเชื่อฟังและก็ย่านคนอื่น มีสิทธิ์ได้แค่ฮักและเอ็นดูน้อง น้องมีองค์เจ้าแม่รัศมีคนนิยมชมชอบ น้องเป็นสาวกว่านี้บอสสิเห็น อีหยังหลายๆอย่างให้ตัวน้อง น้องสิเด่นสิดังแบบใด น้องต้องอยู่นำบอสโจเท่านั้น ถ้ามีคนใดคนหนึ่ง สิมาปั้นคือบอสโจ ไปบ่รอดแน่ น้องเป็นคู่บุญและวาสนาของบอสมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว ย่าสุภาพกับบอสโจ ซอยกันดูแล ลูกหลานให้ดีเด้อ ผู้อยู่เทิงฟ้าเพิ่นส่งสาวน้อยมาให้แล้ว ผู้นี้ล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริง นางก็กลมกลืนได้ไว เอิ้นอีพ่อโจพะนะ นางอยู่ในกรอบเป็นคนที่มีบุญ และก็รู้บุญคุณ สำหรับปรากฏการณ์นะครับของน้องอุ๋งอิ๋ง บางอย่างก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะครับ บุคลิกที่แตกต่างจริงๆครับ เห็นได้ชัดบ่ว่าการให้สัมภาษณ์ของน้องเองนะครับ หรือว่าการแสดงบนเวที ซึ่งตอนนี้แม่นมติ๋มเป็นคนดูแลน้องอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นคนคอยประคบประหงมให้น้อง ฝึกให้น้องบ่ว่าสิเป็นการนั่งรับรางวัลมาลัยน้ำใจบนเวทีของน้อง หรือว่าเสื้อผ้านะครับหน้าแพรการแต่งกายของน้อง แม่นมติ๋มนะครับ เพิ่นก็สิเป็นคนคอยดูแลทั้งหมดนะครับบ่ว่าสิผมนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เปรียบเสมือนนะครับเป็นแม่อีกคนก็ว่าได้นะครับตอนนี้ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับ ที่มีคนดูแลตั้งหลายคนนะครับ นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของน้องนะครับ ในเสียงเพลง ความมีออร่าในตัว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คนหลายๆคนนะครับ หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่ต่างพูดไปในเสียงเดียวกันว่าน้องเนี่ยเปรียบเสมือนนะครับแม่ฮันนี่กับชาติมาเกิด ก็อยู่ในคอมเมนต์นั่นหลายนะครับ ที่เห็นนะครับว่าว่าสิบอสโจลงไปแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ คอมเมนต์นะเกือบพันคอมเมนต์นะครับ นี่แหละครับคือปรากฏการณ์ใหม่วงการหมอลำนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ